สวัสดีครับ ผมดรเอโทสจาก AETOS Thailand นะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงท้ายตลาดปลายสัปดาห์เนี่ยทองคำดูไม่ดีนะครับ มันเกิดจาก ประกาศตัวเลขเกี่ยวกับภาคแรงงานทางฝั่งของสหรัฐครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัตรา การจ้างงานใช่ไหมครับ อัตราการว่างงาน แล้วก็ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสามตัวเลขเนี่ย ออกมาดีกว่าคาดการณ์ทั้งสิ้นครับ เรามาเริ่มจากตัวเลข Non-farm payroll ครับ การจ้างงานนอกภาคเกษตรครับ ตัวแรกเนี่ยออกมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งครับ สูงกว่าคาดการณ์และครั้งก่อนครับ โดยคาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง และครั้งก่อนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งนั่นเองครับ และตัวต่อมาครับที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือตัวทางฝั่งของอัตรา การว่างงานทางฝั่งของสหรัฐครับ ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาที่ระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คาดการณ์อยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครั้งก่อนอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงครับก็ออกมาสูงกว่าคาดการณ์เช่นกันครับที่ระดับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกครับว่าทั้งสามตัวเนี่ยมันเป็นตัวเลขเกี่ยวกับภาคแรงงานของสหรัฐล้วนแล้วทั้งสิ้นนะครับ แล้วตัวเลขเนี่ย ดันออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับ ส่งผลให้ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาทองคำเนี่ย ปิดแท่งแดงเต็มแท่งครับ หรือว่าอ่อนตัวลงครับ จากจุดสูงสุดระหว่างวันอยู่ที่ สองพันสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ ลงมาปิดบริเวณ สองพันสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ ต้องบอกว่าราคาทองคำ ดูไม่ดีนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้เนี่ย วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าแนวโน้มทองคำยังอ่อนตัวลงต่อเนื่องครับ เกิดจากสาเหตุอะไรรู้ไหมครับ เกิดจากสาเหตุช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดทางฝั่งเอเชียเนี่ยมันมีการปิดก่อนประกาศตัวเลขทางฝั่งของสหรัฐจะออกใช่ไหมครับ เมื่อออกมาแล้วมันดีกว่าคาดการณ์สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำจึงเผชิญแรงเทขายทางฝั่งของสหรัฐ เช้านี้ครับก็จึงมีแรงเทขายทางฝั่งของเอเชียหลังจากที่มีการเปิดทำการนั่นเองครับ จึงมีแรงขายต่อเนื่องครับ ปัจจุบันราคาทองคำนะครับทรงตัวบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำเริ่มทำทรงแบบ sideway down เรียบร้อยแล้วครับ เกิดจากอะไร เกิดจากหนึ่งครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์ใช่ไหมครับสองนะครับ สองก็คือทางฝั่งของ dollar index ครับที่เริ่มมีการ rebound ครับทำรูปแบบเป็นแบบ sideway up ครับหรือว่าทยอยปรับตัวขึ้นครับนั่นเอง ตัวทองคำเองจึงเผชิญแรงเทขายทำกำไรนะครับ แล้วก็อ่อนตัวลง ต่อไปครับเราจะมาดูครับว่า ทองคำเนี่ยมีแนวรับแนวต้าน อย่างไรและมีมุมมองการเล่นอย่างไรสำหรับดร. เอโทสนะครับ ตัวทองคำเองเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มทำรูปแบบ sideway down เป็นที่เรียบร้อยครับจากกราฟ Day วันใช่ไหมครับโดยแนวรับแรกครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญครับแล้วก็แนวรับสำคัญเลยครับ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเอง หากราคาทองคำเนี่ยมีการ rebound ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าพรุ่งนี้มีประกาศตัวเลข เงินเฟ้อของทางฝั่งของสหรัฐครับคาดการณ์ที่ว่าเงินเฟ้อทางฝั่งของสหรัฐอาจจะอ่อนตัวลงได้ครับถ้าเกิดเงินเฟ้อทางฝั่งของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดการณ์และครั้งก่อนเนี่ยราคาทองคำอาจจะมีการ rebound ครับโดยแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบแปด เหรียญครับแนวต้านแรก และแนวต้านที่สองครับ resistance ที่สองอยู่ที่ สองพันสามสิบห้า เหรียญนั่นเองครับ เราจะไปดูครับว่าความสำคัญของประกาศตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งของสหรัฐในสัปดาห์นี้มีตัวเลขไหนบ้างครับที่มีความสำคัญ วันที่สิบเอ็ดครับวันนี้ ไม่มีความสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ครับมีตัวเลขสำคัญแล้วครับแล้วก็ดร. เอโทจะมีการมา forecast พูดถึงภาพรวมเกี่ยวกับเงินเฟ้อทางฝั่งของสหรัฐด้วยเช่นกันครับ พรุ่งนี้ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยมีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับทางฝั่งของสหรัฐครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และครั้งก่อนอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันพุธครับมีประกาศตัวเลขดัชนี ภาค หรือว่า พี พี ไอ ครับดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตครับคาดการณ์อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแล้วก็ค่ำช่วงดึกของคืนวันที่สิบสามบ้านเราเนี่ยก็มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ทางฝั่งของสหรัฐครับ มีการคาดการณ์ครับว่าเฟดอาจจะยังคงดอกเบี้ยต่อไปครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูมุมมองของธนาคารกลางของสหรัฐด้วยนะครับ ต่อมาครับวันที่สิบสี่ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกทางฝั่งของสหรัฐครับมีการคาดการณ์ว่าหดตัวลงครับเหลือลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ ดัชนีทางฝั่งของ ยอดขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์ของสหรัฐครับคาดการณ์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับแล้วก็ปลายสัปดาห์วันศุกร์ครับมีประกาศตัวเลข ดัชนีฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ทางฝั่งของสหรัฐของ เฟดนะครับก็คาดการณ์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสาม นั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกว่าแนวโน้มทองคำดูไม่ดีนักครับฮะ ล่าสุดเช้านี้ก็หลุดบริเวณ สองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนลงมาแล้วครับ ผมถึงบอกครับว่าปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มทองคำเนี่ยก็ผมผมยังให้น้ำหนักครับเป็น sideway down นะครับ โดยกรอบนะครับระหว่างวันก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนนั่นเองครับ ย้อนกลับมาที่ตัวคาดการณ์ทางฝั่งของเงินเฟ้อกันบ้างครับเราไปดูครับว่าเงินเฟ้อทางฝั่งของสหรัฐเนี่ย มีแนวโน้มอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะละกัน เรามาเริ่มจากตัวของราคาน้ำมันดิบกันก่อนครับ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยจากช่วง peak เนี่ยวันที่ปลายเดือนกันยายนหรือวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยทำจุดสูงสุดบริเวณสัก เก้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลใช่ไหมครับ แล้วล่าสุดเนี่ยวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวราคาน้ำมันดิบทำจุดต่ำสุดบริเวณ หกสิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำจากจุด peak และจุดต่ำสุดล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักลบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดจะดูให้เจาะเจาะเจาะลึกลงไปอีกครับว่าแนวโน้มเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูทางฝั่งของเดือนพฤศจิกายนครับ พฤศจิกายนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแนวโน้มราคาน้ำมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำรูปแบบ sideway down อ่อนๆครับ ในกรอบบริเวณ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลครับ แนวต้านส่วนแนวรับกรอบอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสอง เหรียญ นั่นหมายความว่าเงินเฟ้อนะครับ จากคาดการณ์เนี่ยผมคาดการณ์ว่าเงินเฟ้ออาจจะออกมาใกล้เคียงหรือต่ำกว่าคาดการณ์ครับ ผมให้มุมมองไว้ที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาราคาน้ำมันช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยทำรูปแบบ sideway down นั่นเองครับ ส่วนต่อมาครับ เราไปดูทางฝั่งของคู่สกุลเงินยูโรเทียบดอลลาร์กันบ้างครับ หลังจากที่ดัชนีดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีการ rebound ใช่ไหมครับ ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์หก ครับ ก็ส่งผลให้ตัวสกุลเงินยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วเนี่ยก็มีการอ่อนตัวลงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมยังมองว่าในกราฟ day เนี่ยยังมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ผมเลยให้มุมมองว่าเป็น buy at support ครับ ให้รอซื้อที่แนวรับ คือหมายความว่ากลยุทธ์ของผมคือตอนเนี้ยตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยทรงตัวบริเวณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหกหนึ่งห้า ใช่ไหมครับ แต่กลยุทธ์ของผมเนี่ยคือให้รอซื้อที่แนวรับ หากไม่หลุดแนวรับนะครับ บริเวณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการพักฐานของยูโรแล้วเพื่อขึ้นต่อก็เป็นไปได้ครับ นี่คือกลยุทธ์ของทางฝั่งของสกุลเงินยูโรนะครับ หาก rebound ไปนะครับ ไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์แปดสองหกศูนย์ ก็ทยอยเทขายทำกำไรครับ และแนวต้านที่สองอยู่จุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเองครับ ทางฝั่งของคู่สกุลเงินยูโร เห็นไหมครับว่าสกุลเงินยูโรเนี่ยก็ค่อนข้างที่มีรูปแบบ sideway up คืออะไรครับ ค่อยๆปรับตัวขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่มันอ่อนตัวลงหลายวันติดเนี่ย หลายวันทำการเนี่ยมันเกิดจากตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งของสหรัฐที่ออกมาแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของดัชนีดอลลาร์ที่มีการ rebound ผมมองว่าดัชนีดอลลาร์ rebound ไปไม่ไกลหรอกครับนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดพอร์ตนักลงทุนเนี่ยยังรอได้นะครับ แนวต้านของดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าสอง ถ้าไม่ผ่านแนวต้านดังกล่าวเดี๋ยวก็ทยอยอ่อนตัวลงนั่นเองครับ พออ่อนตัวลงเนี่ยทองคำขึ้นยูโรขึ้นแน่นอนครับ ต่อมาครับ มาทางฝั่งของสหราชอาณาจักรกันบ้างครับ ในกราฟ time frame day ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็กราฟค่อนข้างที่จะสวยนิดนึงเลยครับ ก็ปัจจุบันทรงตัวบริเวณแนวรับ หนึ่งจุดสองห้าสามหกห้า ครับ ก็ต้องบอกว่า กลยุทธ์นะครับ หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับนะครับ ให้เป็น buy at support แล้วกันนะครับ แนวรับบริเวณ หนึ่งจุดสองสามเก้าห้าศูนย์ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ แล้วก็จุดทำกำไรสั้นๆครับ หนึ่งจุดสองห้าแปดสี่ศูนย์ หากนักลงทุนยังไม่มี position ของทางฝั่งของสกุลเงินปอนด์เทียบดอลลาร์เนี่ย ก็รอหน่อยแล้วกันนะครับ รอให้ลงมาทดสอบที่แนวรับ ไม่หลุดแนวรับก็ หนึ่งจุดสองห้าสาม ขอโทษครับ หนึ่งจุดสองสามเก้าห้าศูนย์ เนี่ย ก็แนะนำให้ซื้อนั่นเองครับ ก็มาทางฝั่งของ Japan กันบ้างก็มีการ rebound กันบ้างครับ หลังดัชนีดอลลาร์เริ่มมีการแข็งค่าครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ครับ ก็มีการ rebound ที่แนวรับพอดีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดอลลาร์ก็มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็ให้เล่นเป็น buy at support ครับ หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งจุดสี่สี่สองศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เยนนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ไปทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองครับ น้ำมัน น้ำมันนะครับ ก็ rebound ไม่ผ่าน เจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล ก็แนะนำให้ทำกำไรในทิศทางขาลงครับ ผมมองว่าราคาน้ำมันผ่านจุด peak ไปแล้ว และขณะที่สงครามก็ไม่ได้ตอบสนองเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่ผ่าน เจ็ดสิบสี่จุดสาม นะครับ ต่อบาร์เรลเนี่ยก็แนะนำ sell นะครับ มาทางฝั่งของดาวโจนส์กันบ้างครับ ดาวโจนส์ต้องบอกว่า valuation ก็ค่อนข้างตึงครับ แต่ว่าตอนนี้ เงินเนี่ยไม่รู้จะเล่น asset ฝั่งไหนนะครับ ก็เลยยังมีลมค้างท่อทางฝั่งของดัชนีดาวโจนส์กันบ้างครับ โดยแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน จุดครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย จุดนั่นเองครับ ก็ ฝากนักลงทุนนะครับ ติดตามตอนนี้ให้ติดตามหนักๆเลย คือตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภค เงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ก็คือช่วงดึกเวลา หนึ่งนาฬิกา วันที่ สิบสาม คืนวันที่ สิบสาม นะครับ ก็มีประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครับ คาดการณ์อยู่ คาดการณ์คงอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าต้องดูมุมมองเฟดครับว่า เฟดจะลดดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดการณ์มากน้อยแค่ไหนครับ โดยช่วงก่อนหน้าเนี่ยมีการคาดการณ์ครับว่าเฟดเนี่ย อาจจะลดดอกเบี้ยในช่วงไตรมาสหนึ่งเชื่อม ถึงไตรมาสสองปีหน้าครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องฝากนักลงทุนติดตามข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะครับ ทุกเช้าเขาจะมีการอัปเดตข้อมูลบทวิเคราะห์ หากมีคำถามสงสัยก็แนะนำให้พิมพ์คำถามเข้ามาในกลุ่มหรือว่าช่องแชททาง Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ดรเอโทต้องลาไปก่อนครับ โชคดีมีกำไรทุกท่านครับ